ผมอยากจะบอกพี่ว่าพวกเราทุกคนยังพร้อมหนุนหลังพร้อมวิ่งสู้ฟัดเพื่อพี่นะเมสซี่ โอ้โหทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับหนุนหลังให้เมสซี่เนี่ยลุยฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบหก นะครับไปต่อด้วยกันนะพี่นะทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับกองกลางตัวเก่งของทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วก็ไบรตันครับมั่นใจว่าเลโอเนลเมสซี่จะลุยฟุตบอลโลกครั้งต่อไปในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมบอกว่าเมสซี่เองจะยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของโลกไปจนถึงอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับเมสซี่เองพาทีมชาติอาร์เจนตินาครับประกาศศักดาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง มาครองได้สำเร็จนะครับและตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศอำลาทีมชาติแม้ว่าอายุอานามจะ สามสิบห้า ปีเข้าไปแล้วครับและผ่านการลุยฟุตบอลโลกมาแล้ว ห้า สมัยสำหรับเมสซี่ล่าสุดทางฝั่งของแม็กอลิสเตอร์เองกองกลางตัวเก่งจากไบรตันครับได้พูดถึงเมสซี่เนี่ยเขาก็บอกว่าอ๋อแน่นอนเลยผมมองว่าเมสซี่จะยังเล่นฟุตบอลโลกครั้งหน้าอีกแน่ผมไม่สงสัยเลยว่าเขาจะยังเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกตอนอายุ สี่สิบ หรือ สี่สิบห้า ปี เมสซี่รู้ดีว่าเราต้องการทุกสิ่งทุกอย่างตราบใดที่เขายังต้องการอยู่เหมือนกันหวังว่าเขาจะยังอยู่กับเราต่อไปเราไม่มีปัญหาอะไรเลยในการวิ่งสู้ฟัดเพื่อเขา คุณเห็นอยู่แล้วว่าเมสซี่เป็นมืออาชีพอย่างยิ่งและมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แบบยิ่งกว่านั้นเนี่ยเขายังมีทุกสิ่งทุกอย่างในหัวที่เกินกว่าสภาพร่างกายของตัวเขาเองด้วย ทุกอย่างมันเกินกำหนด อันนี้คือสิ่งที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้พูดถึงราชาเมสซี่ครับบอกว่าอยากให้เมสซี่ครับลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อไปครับเขาจะยังอยู่กับเราและพวกเราไม่มีปัญหาอะไรเลยในการวิ่งเพื่อเมสซี่นะครับถวายหัวอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับเขายังเป็นนักเตะระดับท็อปเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกครับต่อให้อายุ สี่สิบ หรือ สี่สิบห้า ปีเขายังพูดถึงแล้วก็ยังเป็นตำนานของอาร์เจนตินาต่อไปครับผม